เร็ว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 
ถ่ายแล้วปล่อยเลยถ่ายแล้วปล่อยเลย
เร็วเร็วเร็ว
พี่ภูมิต้องนอนคู่แล้วล่ะโอเคโอเคโอเค ในที่สุดก็เอาเสร็จแล้วนะครับมาลิน300 โลรีบปล่อยครับรีบปล่อยเอาเลยทุกคน
ไปลูกไป
จับไว้จับไว้
เด้งเด้งดีดตัวเองอ่ะเพราะมันดีดตัวเองอ่ะ
หางมันเริ่มตีแล้วเดี๋ยวเราแป๊บ ลากไปก่อน
ตั้งแล้ว
ไป
ในที่สุดความฝันและเป็นจริง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยครับผมตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นฝีมือของล้วนๆแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ได้เห็นสายมาลีนที่เอาจริงนะใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นถ่ายทอดถ่ายทำมาในประเทศไทยเหมือนกัน